สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการใช้งานเจ้าตัว Chocolate M Plus นะครับ คู่กับตัว Kemper Player นะครับ ก็โอเค อันดับแรกเราก็เข้ามาที่แอปนะครับ ที่ตัวมือถือเราก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปจับคู่กับตัวบลูทูธนะครับ โอเค หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ที่ตัวหน้าแอปพลิเคชันนะครับ เราก็จะเลือกไปตัว Advanced Custom Mode นะครับ ก็จะเห็นว่าเราจะปรับแต่งปุ่ม A B C D ได้นะครับ ทั้งหมด สี่ ปุ่มการใช้งาน โอเคครับ ทีนี้ถ้าดูจากตัวหน้า Rig Manager นะครับ จะเห็นว่าสิ่งที่ผมจะทำอย่างแรกคือตัวนี้ครับบล็อกหนึ่งกับบล็อกสอง ผมอยากให้เปิดปิดตัวเอฟเฟกต์ก้อนนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะมาที่ตัว A ก่อนนะครับ ตัว A แรกผมจะเลือกเป็น Single Step ที่เป็น Switch Between Two Bank นะครับ โดยที่จะให้รับค่าเป็น ซี ซี ครับ โดยที่ตัวแรกนะครับจะเป็น สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ถ้าการเปิดการใช้งานก็จะเป็น หนึ่ง นะครับ ส่วนค่าที่สองนะครับ จะเป็นปิด หมายถึงว่าถ้ากดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นปิด ก็จะเป็น ศูนย์ นะครับ หนึ่ง คือเปิด ศูนย์ คือปิด โอเค ก็คือตอนนี้ผมตั้งปุ่ม A แล้วเนาะ ลองเปิดการใช้งานปุ่ม A กัน อ่ะ จะเห็นว่าตอนนี้เปิดปิดบล็อกที่หนึ่งได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคผมจากปุ่ม A ทีนี้ผมจะไปที่ปุ่ม B ต่อมา ปุ่ม B ก็เช่นเดียวกัน ผมอยากเปิดปิดเอฟเฟกต์ในบล็อกที่สองนะครับ ก็มา ซี ซี นะครับ เป็น หนึ่งแปด หนึ่ง คือค่าเปิดนะครับ ต่อมาก็เป็น ซี ซี ครับ หนึ่งแปด เป็น ศูนย์ ค่าปิดนะครับ โอเค ก็มาดูบล็อกที่สองกัน เห็นว่าตอนนี้ผมสามารถเปิดปิดบล็อกที่สองได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับค่านี้ ต่อมาผมจะลองเป็นตัวนี้ครับ เปิดปิดตัว delay นะครับ ในปุ่มที่สามนะครับ ก็เลือกตรงนี้เหมือนกันครับ แล้วก็ใช้คำสั่งเป็น ซี ซี ส่วนค่าของ delay ที่ผมจะใช้ก็คือผมจะใช้เป็น สองเจ็ด นะครับ ตัวนี้จริงๆข้อมูลตรงนี้ดูได้จากตัวในคำสั่งของตัว Kemper Player ที่เป็น Data Sheet ได้เลยนะครับ คู่มือครับ ต่อมาตัวที่สองก็คือกดครั้งที่สองผมจะให้เขาปิดโดย Data เป็นศูนย์นะครับ อันนี้คือปุ่ม C อ่า แต่จริงๆถ้าเพื่อนๆสะดวกแบบแบบไหน เช่นปุ่ม A จะให้เปิดปิดตัว delay หรือปุ่มอื่นๆให้เปิดปิด Stomp แบบไหนก็คือสามารถตั้งค่าได้ตามปุ่มนั้นเลยนะครับ แต่นี้ผมลองตั้งค่าให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ แนะนำแบบคร่าวๆ โอเค แค่นี้ปุ่ม C ปุ่ม สี่ ผมอยากได้เป็นปุ่ม D แล้วกัน ปุ่ม D ผมอยากให้เขาเป็นเปิดปิดเอ่อ tuner แล้วกันครับ ปุ่ม สี่ เป็น tuner tuner จะเป็น สามสิบเอ็ด ครับ สามสิบเอ็ด หนึ่ง คือเปิดเนาะ เสร็จแล้วก็เข้ามา ซี ซี เหมือนกัน คือ สามสิบเอ็ด ศูนย์ คือปิด โอเค อ่ะ จะเห็นว่าตอนนี้มี tuner แล้วนะครับ กดอีกทีปิด กดอีกทีเปิด โอเคครับ ต่อมา อืม นอกจากตัวตรงนี้แล้ว ผมอยากได้เรื่องของตัวอื่น อย่างเช่นในเนี้ยครับ บล็อกผม ผมเป็น Kemper Player Level หนึ่ง เนาะ ก็จะเรื่องของบล็อกก็จะได้แค่นี้ ทีนี้ผมอยากใช้บล็อกพวกนี้ล่ะ พวก Transpose พวก เอ่อ Compressor อะไรพวกนี้สามารถใช้ได้ไหม ก็คือใช้ได้นะครับ แต่เราต้องมาตั้งค่าตรง rig ตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วก็มา assign จริงๆ ถ้าเพื่อนๆ เคยใช้ตัว stage มาก่อนนะครับ จะคล้ายๆกับตัว stage เลย คือเรามา assign ปุ่มตรงนี้ว่าเราอยากให้ปุ่มนี้เป็นอะไร เช่น ปุ่มนี้เราอยากให้ เอ่อ เป็นปุ่มเปิดของ ผมเลือกเป็น transpose ละกัน โอเค เป็นเรื่องของ transpose ตัวนี้เนาะ โอเคครับ หลังจากผมเลือกตรงนี้เป็น transpose แล้ว ผมก็จะมาตั้งค่าตรงปุ่มนี้กันนะครับ ตอนนี้เจ้า transpose มันปิดอยู่ โอเค ผมปิด compressor ไปด้วย transpose ปิดอยู่ตอนนี้นะครับ ผมก็จะมาใส่ค่าให้ตัว transpose ตัวนี้ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น ผมอยากใส่ที่ปุ่ม ปุ่มที่ สี่ ละกัน ค่านี้ตัว add ปุ่ม assign ตัวนี้ ถ้าให้เพื่อนๆคิดตามมันจะอยู่ในเอ่ออย่างของ stage หรือตัวรีโมทอ่ะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่อยู่แถวบนนะครับ ก็คือค่าที่เขาใช้ก็คือเขาจะใช้ตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า ก็ไล่ไปเลย เจ็ดสิบห้า คือ หนึ่ง เจ็ดสิบหก คือ สอง เจ็ดสิบเจ็ด คือ สาม และ เจ็ดสิบแปด คือ สี่ นะครับ อันนี้ผมจะใช้ เจ็ดสิบห้า เปิด และ เจ็ดสิบห้า ปิด เพราะว่าผมตั้งบล็อกใน rig ไว้ก็คือ หนึ่ง เนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าเมื่อผมกดปุ่ม D อ่ะ จะเห็นว่า transpose ใช้ได้ สมมุติผม อ่ะ ปึ๊บ transpose สามสิบหก ไปเลย กดอีกทีปิด กดอีกทีเปิด กดอีกทีปิด และเปิด อ่ะ คือตรงนี้ครับ เราสามารถตั้งค่าได้เลยจากตรงนี้ว่าเราอยากให้เขาดำเนินอะไร เช่น บางคนอยากได้เป็น เอ่อ เรื่องของ double tracker เราแค่ตั้งค่าเปิดปิดจากตรงนี้ ไม่ต้องกำหนดค่าอะไรจากมือถือใหม่นะครับ ผมไป double tracker โอเค อันนี้ผมไม่ได้มีทำอะไรเพิ่มเติมเนาะ ใช้โค้ดเดิมแต่แค่ไปเปลี่ยน assign ปุ่มตรงนั้น ปุ๊บ กดเปิดจะเห็นว่า double tracker เปิดแล้ว กดอีกที double tracker ปิด อ่ะ อ่ะแต่จะเห็นว่า พารามิเตอร์ตัวนี้ตัว transpose จะไปด้วยเนาะ เพราะว่าตรงนี้ก็ดูดีๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของที่มันไปได้ทั้ง transpose แล้วก็ double tracker นะครับ ไปคู่กัน ก็จะเอาได้หนึ่งก็ปิดไว้ แต่ถ้าเอาคู่เลยก็เปิดไว้ได้เช่นเดียวกันครับ อันนี้ในส่วนของฝั่งที่เป็นพวก Stomp Box เอ่อ เป็นเอฟเฟกต์เสียงต่างๆ ครับผม ต่อมาผมก็คงจะเป็นโหมดเอ่อเรื่องของตัว แบงค์บ้างครับ ตัว bank preset ที่เราจะใช้ บางคนอาจจะไม่ได้กดตัว preset จากตัว Kemper เลยจะมากดจากตัวที่เป็น MIDI นะครับ ทีนี้วิธีใช้นะครับของฝั่ง MIDI ก็คือ เราใช้เป็น two step เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เป็นคำสั่ง ซี ซี เหมือนเดิม ทีนี้ของตัวสล็อตเนี่ย จะใช้เป็น ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ คือสล็อตหนึ่ง ห้าสิบเอ็ด คือสล็อตสอง ห้าสิบสอง คือสล็อตสาม ห้าสิบสาม คือสล็อตสี่ และ ห้าสิบสี่ คือสล็อตห้านะครับ อย่างผมจะโหลดตัวสล็อตหนึ่งละกันครับ สมมุติผมจะไปตัว แอม Morgan นะครับ ผมก็จะใส่ค่าลงไปครับว่า ห้าสิบศูนย์ อ่า save นะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็น ห้าสิบ ศูนย์ ก็คือปิด ทีเนี้ยเอ่ออ่ะ ทีนี้พอผมลองกดดู ก็จะเห็นว่าไปที่หนึ่งละ ผมกดกลับมาสองดูนะ จะเห็นว่าผมต้องกดถึงสองคลิก อันนี้ผมเมื่อกี้ผมกดจากตัว Kemper นะครับ อันนี้ผมกลับมากดที่ตัว เอ่อ MIDI หนึ่งคลิก สองคลิกถึงจะไป ทีนี้วิธีแก้นะครับ ก็คือจริงๆกดสองอีกสองคลิกก็จะมาเป็น morph ได้ ทีนี้มันมีวิธีแก้ครับ ทำให้มันกดคลิกเดียวคลิกเดียวได้ เช่นอันนี้นะครับต้องกดสองคลิกนะครับ ถึงจะ morph ติด เราจะมาเลือกตรงนี้ครับ เป็น press down นะครับ เดี๋ยวรอโปรแกรมสักครู่ โอเค ได้ละ แล้วก็เรามากดดูครับ จะเห็นว่าหนึ่งคลิก หนึ่งคลิก หนึ่งคลิก เราก็สามารถ morph ได้เลยก็คือหนึ่งอันสามารถทำเป็นเสียง clean แล้วก็แตกผ่านตรงนี้ได้เลย โอเคครับ คร่าวๆของการใช้ตัว Kemper Player บวกกับตัว MIDI ที่เป็นตัว M-VAVE Chocolate ก็ประมาณนี้ครับ